เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานปรางค์กู่ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องเรื่องเล่าตำนานของเราจะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจดินแดนอีสานใต้ ไขปริศนาความขลังของโบราณสถานเก่าแก่ ที่ชื่อว่าปรางค์กู่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้าง หรืออาจจะเคยไปเที่ยวชมมาแล้ว แต่เชื่อเถอะครับว่า เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้ จะทำให้ท่านมองปรางค์กู่ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ปรางค์กู่ตั้งตระหง่านอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ไม่ได้โดดเด่นอลังการงานสร้างเหมือนปราสาทหินพิมาย หรือปราสาทพนมรุ้ง แต่กลับมีเสน่ห์เย้ายวนใจ ด้วยความเรียบง่าย ขรึมขลัง และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในตำนาน เรามาทำความรู้จักกับปรางค์กู่กันก่อนสักนิดนะครับ ปรางค์กู่เป็นโบราณสถานในรูปแบบของอโรคยาศาลหรือโรงพยาบาลในสมัยโบราณ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอม เมื่อราวๆ 800 กว่าปีที่แล้วโน่นเลยครับ จุดประสงค์หลักก็คือใช้เป็นสถานที่รักษาพยาบาลผู้คนในยุคนั้น โดยมีเทพเจ้าเป็นผู้คุ้มครองดูแล ลักษณะทางสถาปัตยกรรมของปรางค์กู่นั้น ก็เป็นไปตามแบบฉบับศิลปะขอมโบราณ ประกอบด้วยปรางประธาน ซึ่งเป็นอาคารหลักที่ใช้ประดิษฐานรูปเคารพ มีวิหารหรือบรรณาลัยอยู่ด้านหน้า และมีกำแพงแก้วล้อมรอบ นอกจากนี้ยังมีสระน้ำอยู่ใกล้ๆ ซึ่งคาดว่าใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับใช้ในอโรคยาศาลแห่งนี้ เอาละครับ เมื่อรู้จักหน้าตาของปรางค์กู่กันพอสมควรแล้ว ก็ได้เวลาเข้าสู่ช่วงที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือตำนานนั่นเอง เรื่องเล่าเกี่ยวกับปรางค์กู่นั้นมีมากมายหลายๆ บ้างก็เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ บ้างก็เล่าถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่เรื่องที่ถูกเล่าขานกันมากที่สุด ก็คือเรื่องของนางผมหอม กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ ดินแดนแถบนี้มีเมืองใหญ่ที่ปกครองโดยกษัตริย์ผู้ทรงธรรม พระองค์มีพระธิดาองค์หนึ่ง ชื่อว่านางผมหอม ซึ่งเป็นหญิงงามล่มเมือง นอกจากความงามแล้ว นางผมหอมยังมีผมที่ยาวสลวย ดำขลับ และมีกลิ่นหอมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ วันหนึ่ง นางผมหอมเกิดประชวรด้วยโรคประหลาด รักษายังไงก็ไม่หาย ทำให้พระราชาและพระราชินีทรงเป็นทุกข์อย่างมาก จนกระทั่งมีนักบวชรูปหนึ่งเดินทางผ่านมายังเมืองนี้ นักบวชได้ทราบเรื่องราวของนางผมหอม จึงได้แนะนำให้สร้างอโรคยาศาลขึ้น เพื่อเป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้า และประกอบพิธีกรรมรักษาโรค พระราชาทรงเห็นด้วยกับคำแนะนำของนักบวช จึงได้สั่งให้สร้างอโรคยาศาลขึ้นณสถานที่ที่เหมาะสม ซึ่งก็คือบริเวณที่ตั้งของปรางค์กู่ในปัจจุบันนี้เอง เมื่อสร้างอโรคยาศาลเสร็จ นักบวชก็ได้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ โดยมีนางผมหอมเข้าร่วมพิธี ในระหว่างพิธี นางผมหอมรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเธอ อาการประชวรค่อยๆทุเลาลง จนกระทั่งหายเป็นปกติในที่สุด ด้วยความศรัทธาและความกตัญญู นางผมหอมจึงได้สละผมที่ยาวสลวยของเธอ ถวายเป็นเครื่องบูชาแด่เทพเจ้าที่อโรคยาศาลแห่งนี้ เรื่องเล่านี้เองครับ ที่ทำให้ปรางค์กู่กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาสักการะบูชา ขอพรให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ บ้างก็มาขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต บ้างก็มาขอให้สมหวังในความรัก ความเชื่อเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของนางผมหอมนั้น ยังคงสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากเรื่องเล่าของนางผมหอมแล้ว ปรางค์กู่ยังมีเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่างเช่นเรื่องราวเกี่ยวกับทวารบาล หรือรูปปั้นที่ทำหน้าที่เฝ้าประตูทางเข้าปราง ในสมัยโบราณ เชื่อกันว่า ทวารบาลมีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งชั่วร้าย ที่ปรางค์กู่เราจะเห็นรูปปั้นทวารบาลในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโบราณสถานอื่น ๆ ในประเทศไทยทำให้ปรางค์กู่มีความพิเศษและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ความสำคัญทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของปรางค์กู่นั้น ก็ไม่อาจมองข้ามได้นะครับ ปรางค์กู่เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของศาสนาพุทธ นิกายมหายาน และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่เคยรุ่งเรืองในดินแดนแถบนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน นอกจากนี้ ปรางค์กู่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับศิลปะ สถาปัตยกรรม และความเชื่อของคนในสมัยโบราณ การอนุรักษ์และดูแลรักษาปรางค์กู่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสเรียนรู้ และสัมผัสกับมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่านี้ต่อไป สรุปแล้ว ปรางค์กู่ไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณสถานเก่าแก่ แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ตำนาน ความเชื่อ และความสำคัญทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ การได้มาเยือนปรางค์กู่ไม่เพียงแต่การท่องเที่ยว แต่การเดินทางย้อนเวลาไปสัมผัสกับอดีตที่รุ่งเรืองของดินแดนอีสานใต้ หวังว่าเรื่องเล่าตำนานปรางค์กู่ในวันนี้ จะทำให้ทุกท่านได้รับความรู้ ความเพลิดเพลิน และแรงบันดาลใจในการเดินทางไปสำรวจโบราณสถานแห่งนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเรื่องเล่าตำนานของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าหน้าครับ สวัสดีครับ